อยากจะทำสีนี้มานานและยังไม่เจอลูกค้าสักทีจนตอนนี้นะครับเขาเลยเรียกว่า flat torque นะครับซึ่งปกติแล้วอ่ะถ้าพันเจ็ดปุ๊บอ่ะรถทั่วไปมันก็จะตกเลยนะฮะแต่ว่า Ford ยังคงลากยาวให้การสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์เนี่ย น้อยลงที่สุดนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะฮะนี่คือผมสตาร์ทรถแล้วนะครับถ้าไม่เอาไมค์ไปจ่อ ก็ไม่ได้ยินนะฮะ เบรกกระทืบเบรกเนี่ยหัวไม่ทิ่มนะครับค่อยๆดูดเนาะเราใส่จานเบรกที่มันใหญ่ขึ้นระยะเวลาในการเบรกจากห้าวิมันจะเหลือสามวิคือไม่รำคาญเพื่อนบ้านนั่นเองนะครับแล้วก็ยังสวย สวัสดีครับ อาร์ท fordinside ผมที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูม Ford พระนครเกษตรนวมินทร์ครับเจอกับผมเจอกับรถหล่อๆอีกเช่นเคยนะวันนี้นะครับรถที่ผมเลือกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมเนี่ยเป็นเอเวอเรสต์เหมือนเดิมแต่คันนี้ผมรอมานานมากนะครับสิ่งที่ ผมชอบที่สุดนะครับคือเบรกนะแล้วก็เป็นสีเบรกที่ต้องบอกว่าผมชอบส่วนตัวอยากจะทำสีนี้มานานและยังไม่เจอลูกค้าสักทีจนตอนนี้นะครับมาอยู่กับผมแล้วนะฮะแต่ก่อนจะรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม Art fordinside ด้วยมารับชมเครื่องยนต์กันก่อนนะฮะแน่นอนนะครับซื้อรถกับผมทุกคันนะครับโช้คค้ำฝากระโปรงต้องได้ไปนะฮะเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตได้ราบรื่นนะฮะเปิดอย่างง่ายดายนะครับไม่ต้องมายกไม้ค้ำ ยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงมาเปิดฝากระโปรงแล้วด้วยนะครับมีน้ำหนักเยอะเนาะก็ไม่แนะนำไม่ปลอดภัยนะฮะอ่ะทีนี้นะครับมาดูเครื่องยนต์ Platinum วี หก คันนี้นะครับ สามจุดศูนย์ นะฮะราคา ปัจจุบันนี้นะครับตั้งแต่เดือนมีนาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอยู่ที่ สองล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทบวกจากเดิมมาอีก ห้าพัน บาทนะครับจาก สองสองเจ็ดเก้า เนาะและคันนี้นะครับเป็นสีขาวมุกนะฮะจะต้องเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับและก็ยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่ง ที่อยู่ในคันนี้นะครับและประโยชน์จากการจ่ายเงินแต่ง รถแบบนี้นะครับได้อะไรบ้างนะฮะมาดูเครื่องยนต์ก่อนนะครับ สามจุดศูนย์ วี หก นะครับ สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะฮะหกร้อย นิวตันเมตรเนี่ยคือ วี หก นะครับ อ่าคือเจ้าแพลตินัมนะครับจุดเด่นของเขาเนี่ยสังเกตดีๆแรงบิดเยอะมากหกร้อย นิวตันเมตรนะครับโดยปกติแล้วนะครับถ้าอัตราเร่งถ้ารถเราเนี่ยมันทำอัตราเร่งสูงสุดที่รอบเท่านี้เท่านี้ใช่ไหมแต่ว่าแพลตินัมของ Ford วี หก คันนี้นะครับมันลากจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ รอบเขาเลยเรียกว่า flat torque นะครับซึ่งปกติแล้วอ่ะถ้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปุ๊บอ่ะรถทั่วไปมันก็จะตกเลยนะฮะแต่ว่า Ford ยังคงลากยาวให้นะครับก็ทำให้มีอัตราเร่งที่นานกว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะฮะในตัวแพลตินัมคันนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับ คือการวางเครื่องยนต์เป็นรูปแบบตัว V เนี่ยนะฮะข้อดีนะครับคือจะทำให้การสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์เนี่ย น้อยลงที่สุดนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะฮะตัวเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะแทบจะดูไม่ออกเลยว่าสั่นทำให้ เสียงที่ส่งเข้าไปในตัว ห้องโดยสารเนี่ยเงียบมากนะครับเงียบจนถึงแบบ คือก็เทียบกับรถไฟฟ้าได้นะฮะ อ่ะ นะครับดู นะฮะนี่คือผมสตาร์ทรถแล้วนะครับถ้าไม่เอาไมค์ไปจ่อ ก็ไม่ได้ยินนะฮะ ก็นี่เป็นข้อดีนะผมแล้วก็ดูเห็นไหมการสั่นสะเทือนของตัวเครื่องยนต์เนี่ย เขาเรียกว่าไม่มีเลยดีกว่า ถ้ามองด้วยตาหรือมองผ่านกล้องนะครับ นะฮะ ก็จะเห็นแค่ อ่าตัวสายพานที่หมุนอยู่ข้างล่างแค่นั้นเองนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นข้อดีของการวางเครื่องเป็นสูบ V เนาะนะฮะ อ่ะดับเครื่องก่อนนะครับ นอกจากนี้นะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เนาะ อ่ะมาพูดถึงตรงนี้เลย เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมดังฟิตฟิตฟิต อ่านี่นี่เสียงแบบนี้นะครับ มีลูกค้าถามมาว่า ทำไมมันดัง แน่นอนเมื่อกี้ผมเพิ่งดับเครื่องนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเสียงมันหายไปแล้วนะฮะก็เราก็เข้าใจแหละว่ามันก็จะตกใจเนาะกับเจ้าของรถนะครับ แต่โอเค มันก็เป็นแค่เสียงเขาเรียกว่าระบบไฟยังทำงานอยู่หลังจากเราดับเครื่องนะครับ เดี๋ยวมันก็หายไปเอง อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับนะก็วางใจได้นะครับผมกลับมาเรื่องของเครื่องยนต์กันต่อนะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะฮะน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ Ford เลยมีการปรับเปลี่ยนใหม่ ปรับเปลี่ยนในส่วนของวัสดุ อุปกรณ์เครื่องยนต์ต่างๆ เช่นอ่างน้ำมันนะครับ ปรับเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียม อันนี้ก็ลดน้ำหนักลง แล้วก็ทนสนิมนะครับ เพราะว่ามันต้องเจอกับตัวของเหลวนะฮะ แน่นอนโลหะกับน้ำมันก็ไม่ถูกกันอยู่แล้วเนาะนะครับ ได้เบาได้ทนสนิมไปด้วยนะครับ รวมถึงตัวนี้นะฮะ ท่ออินเตอร์นะครับเป็นอลูมิเนียมกราไฟต์นะครับ ข้อดีของเขานะฮะทนความร้อนนะครับ แล้วก็ยืดหยุ่นได้นะฮะ ไอ้ที่สำคัญนะครับ เครื่องยนต์มันหนักนะเขาก็เลยเปลี่ยนให้มันเบาแค่นั้นเองนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะครับ อ้ออีกหนึ่งเรื่องนะครับ Platinum ทำไมถึงเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ ก็ สามจุดศูนย์ แรงบิดถึง หกร้อย แล้วแค่เทอร์โบลูกเดียวนะครับ ถ้าไปเทียบกับรุ่นก่อนๆของตัวเครื่องยนต์นี้นะครับ ที่ทำมาก่อนอย่างเช่น ตัวที่ใส่ไว้ใน Land Rover นะครับ ตัวนั้นน่ะเขาใส่เทอร์โบมาสองลูกนะครับ แต่ Ford เราเทอร์โบลูกเดียวได้แรงม้าเยอะกว่าเขา เท่ากับว่า Ford ไปปรับเปลี่ยนปรับจูนตัวเครื่องยนต์ตัวเทอร์โบใหม่นะครับ ให้มันมีน้ำหนักที่น้อยลงรถไม่ต้องแบกน้ำหนักเยอะขึ้น แต่ได้อัตราเร่งและแรงม้า มากกว่านะครับ นี่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับในตัว Platinum นะครับ Ford ถือว่าทำมาดีนะฮะก็ชมหน่อยก็แบรนด์ตัวเองนะครับนะอ่ะมีอะไรอีกนะครับพัดลมไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับพัดลมไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ควบคุมการทำงานด้วยระบบไฟฟ้าไม่ต้องฉุดกำลังเครื่องยนต์ ไม่ต้องใช้ พละกำลังเครื่องยนต์มาแบ่ง จ่ายกระแสไฟแบ่งจ่ายการหมุนของตัวพัดลมหน้าเครื่องนะครับ เหมือนเดิมนะฮะทีนี้อีกหนึ่งเรื่องคือระบบ Electronic Brake Booster นะครับสำคัญเพราะว่า หลายๆท่านก็สงสัยว่ารถมันขับเองเบรกเองได้ไงนะครับ แล้วทำไมมันถึงไม่มีเบรกหม้อลมแล้วนะฮะคือ Ford ได้เอาระบบไฟฟ้าเข้ามาควบคุมในการทำงานของระบบเบรกนะครับ ซึ่งเมื่อเวลาเราเปิดโหมดต่างๆ อย่างเช่นโหมดการขับขี่ที่ Terrain Management ที่รถมีให้ถึง หก โหมดนะครับ รวมถึงการขับขี่แบบตามคันข้างหน้านะครับ จนถึงจุดหยุดนิ่งเนี่ย ต้องใช้ระบบไฟฟ้าเข้ามาควบคุมนะครับ ลองนึกไปก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้นะ ที่เรายังไม่สามารถถึงจุดหยุดนิ่งได้นะ เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ตัวนี้เข้ามาควบคุมนะครับ พอเป็นตัวเนี้ยเข้ามาเนี่ย มันเลยทำให้รถคันนี้เบรกจนถึงจุดหยุดนิ่ง แล้วก็ออกตัวตามคันข้างหน้านะครับ ได้หมดเลยนะครับ ทีนี้ก็เลยใช้ระบบนี้เข้ามาควบคุมในตัวของการจ่ายแรงดันน้ำมันเบรกไปที่ล้อแต่ละล้อสี่ล้อนั่นเองนะครับ เพราะว่าล้อแต่ละล้อเนี่ยนะครับ เมื่อมันเบรกหรือเมื่อมันเลี้ยวเนี่ยนะครับ มันจะมีการหมุนของตัวล้อเนี่ยไม่พร้อมกันไม่ได้เท่ากันทุกทุกล้อเนาะแรงเบรกที่ต้องส่งไปแต่ละล้อมันเลยไม่เท่ากันนะครับ ก็เลยใช้ระบบนี้เข้ามาควบคุมตรงนั้นนะครับผมอ่ะประมาณนี้แบตเตอรี่เป็น เอ จี เอ็ม นะครับ สองร้อยห้าสิบ แอมป์นั่นคือไดชาร์จเนาะนะครับแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม แปดสิบ แอมป์ แปดร้อย ซี ซี เอ นะฮะประมาณนี้ในตัวของเครื่องยนต์แพลตินัมนะครับอ่ะปิดฝาง่ายๆนะพอเรามีโช้คค้ำนะฮะจบนะครับใช้งานง่ายทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย ตัวเล็กก็ใช้งานได้สบายเปิดเองนะครับ ชุดแต่งของคันนี้เป็นชุดวิกเตอร์นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบของคุณผู้ชมเนาะว่าถ้าอยากซื้อเอเวอเรสต์สักคันแล้วไม่รู้ว่าจะเอาชุดแต่งแบบไหนนะครับ ก็คันนี้ให้เป็นตัวอย่าง ให้สำหรับคุณผู้ชมหนึ่งรูปแบบนะครับ หรือถ้าใครไปย้อนดูคลิปเก่าๆ ก็จะไปทั้งชุด เอ เค ซี ชุด Rider อันเนี้ยก็เลือกดูว่าถูกจริตกับชุดไหน แล้วก็บอกผมได้นะครับ ว่าอยากได้ Everest ที่แต่งแบบนี้นะฮะ ทีนี้นะครับไฟหน้าระบบไฟหน้าของเจ้า Everest Platinum มันก็ต้องเป็นของท็อปเนาะราคามาสองล้านสองแปดหมื่นสี่พันบาทแล้วนะครับ ไฟหน้าก็ต้องเป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี ที่หาองศาหามุมองศาหาความสูงให้เองได้ แล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติให้ด้วย แล้วก็ไฟสูงยังติดเองให้อีก ดับเองให้อีก ไม่ส่องตาเพื่อนร่วมทางอีกนะครับ อยู่ในไฟหน้าตัวนี้นะฮะนั่นเองนะครับ ใครที่ขับรถแล้วไม่ชอบตีไฟสูง ไม่ชอบเปิดไฟสูง ซื้ออันนี้ไปนะครับ จบนะฮะจบเลยไฟติดเอง ไฟดับเองนะฮะง่ายๆแค่นี้เองนะครับ พร้อมทั้งยังมีไฟที่ส่องออกมาด้านข้างนะครับ ในขณะที่เราเลี้ยวไปทางมุมซ้ายหรือมุมขวานะครับทำให้เราสามารถมองเห็นทัศนวิสัยที่มันอยู่มุมอับได้ด้วยนะฮะนี่ครับคือไฟดวงนี้นะฮะเขาก็จะส่องออกไปด้านข้างนั่นเองนะครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับ คือด้านหน้าก็ประมาณนี้เนาะก็จะมีกล่องเรดาร์ด้านล่างมีกล้องอยู่ตรงนี้มีกล้อง เอ แดช อยู่ด้านบนนะครับ มาดูกันที่ด้านข้างดีกว่านะชุดแต่งสุลต่านเนี่ยแต่งไปประมาณ ห้าแสนนะครับ ได้อะไรบ้างนะฮะแต่ว่าคันนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนไม่ได้ใส่ตัวท็อปทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ใส่ตัวท็อปทั้งหมดนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ปรับตรงไหนนะครับ ล้อเป็นล้อ Flow Forming นะครับที่มีน้ำหนักเบานะฮะล้อมีน้ำหนักเบาก็ทำให้รถคันนี้สะ ทำให้ตัวโช้คดีกว่าไม่ ต้องรับภาระเยอะนะครับในเวลาขับขับอยู่แล้วมันเกิดการกระแทกนะบอกก่อนว่าเวลาเราขับรถอะล้อเนี่ยมันมีการสะเทือนตลอดเนาะแล้วแรงที่ส่งสะท้อนกลับไปเนี่ยมันจะเข้าไปที่กระบอกโช้คนะครับยิ่งส่งเข้าไปเยอะกระบอกโช้คมันก็ยิ่งร้อนง่ายนะครับ แต่พอเราใส่ล้อที่มันมีน้ำหนักเบาแรงส่งมันก็จะเบาลงเบาลงทำให้อายุ ต้องเรียกว่าระยะเวลาในการขับขี่ต่อเนื่องนะครับ ทำให้ทำให้โช้คเนี่ยมันเกิดความร้อนได้ช้านั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าไม่เกิดนะมันเกิดแหละแต่มันก็จะช้ากว่าทำให้มันมี feeling ที่ ยังคง firm นะครับยังคงแน่นยังคงหนึบยึดเกาะถนนได้ดีเหมือนตอนแรกเลยนะครับอ่ะนี่คือล้อเบาเนาะยางก็ เลือกได้นะครับว่าจะเป็น เอ ที อาร์ ที นะครับ นะผมก็คันนี้ก็เลือกเป็น เอ ที เน้นเงียบลงจากตัว อาร์ ที เนาะแต่ก็ยังไม่ได้เงียบเท่ายางเดิมนะผมก็ว่ายางเดิมมันก็เงียบกว่าแล้วก็นุ่มกว่าแต่แค่อันเนี้ย ได้ความหล่อเพิ่มขึ้นนะครับนะฮะตัวนี้ก็เป็นยางที่รีดน้ำได้ดีด้วยนะครับอ่ะทีนี้สำคัญสิ่งที่ผมบอกว่าผมชอบมากนะครับในคันนี้แล้วก็อยากจะทำ ที่สุดก็คือสีเบรก นะแน่นอนครับว่าเบรก Brembo Panamera เนี่ยเราทำกันมาเยอะแล้วนะครับ สีเขียวสีเหลืองสีแดงสีเทาสีชมพูก็มีนะครับแต่คันแต่สีนี้เป็นสีส่วนตัวผมผมชอบผมก็เลย อืม อยากให้ลูกค้าได้ทำแต่ลูกค้าไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่านะแต่อยากแต่อยากให้ทำนะครับ เป็นสีฟ้านะฮะสีฟ้าเดียวกับตัว ตัว Porsche ของน้องเบสคำสิงห์อ่ะสีเดียวกันเลยกับตัวรถเขานะฮะดูดีๆนะครับจานก็เป็นจาน high carbon นะครับระบายความร้อนเซาะร่องมาให้แล้วเนาะ นี่แหละที่อยากจะโชว์วันนี้ก็คือสีเบรกนะครับผมเพราะว่า คุณสมบัติของเบรกเนี่ยมันก็เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับเราก็พูดกันทุกๆคลิปเนาะว่า มีจานที่ใหญ่ขึ้นลูกสูบมีหก pot ทำให้เบรก เบรกกระทืบเบรกเนี่ยหัวไม่ทิ่มนะครับค่อยๆดูดเนาะและ ข้อดีของจานใหญ่นะครับก็สามารถเบรกได้หยุด นิ่งก่อน รถที่มีจานขนาดเล็กเนาะยกตัวอย่าง นะครับ ระยะหนึ่งร้อยเมตรนะฮะระยะหนึ่งร้อยเมตรนะครับปกติเราจะใช้เวลาประมาณ ห้าวิในการเบรกแต่ถ้า เราใส่จานเบรกที่มันใหญ่ขึ้นระยะเวลาในการเบรกจากห้าวิมันจะเหลือสามวินะครับลองนึกดูถ้าข้างหน้าเราเป็นเหว เราก็มีโอกาสหยุดได้ก่อนนะฮะก่อนที่เราจะพุ่งลงพุ่งเหลาลงไปนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นข้อดีของตัวเบรกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็ smooth ขึ้นนะครับผมอาเบรก Brembo ตัวนี้นะฮะมาดูช่วงล่างกันช่วงล่างคันนี้นะครับ ใส่เป็นตัว โอ อี เอ็ม นะฮะ ปรับ แปด ระดับก็คือเป็นตัว โอ อี เอ็ม เนี่ยเป็นตัวท็อปสุด ถ้าไม่นับ ตัว ที เว ที่เพิ่งเข้ามานะฮะ เป็นตัวที่ท็อปสุดแล้วนะครับ ปรับได้ แปด ระดับ กระบอก สองจุดห้า นะฮะ อันนี้เราก็ทำการเปลี่ยนครบเซตเลยนะครับ ไม่ว่าจะโหลดจะยกก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน ทั้งลูกหมากกันโคลง ปีกนกปรับองศานะครับ เพื่อที่จะทำให้รถเนี่ยมีประสิทธิภาพในการใช้งาน มากที่สุดนะครับ อ่ะ ช่วงล่างก็ประมาณนี้เนาะ มาดูกันต่อ สีคันนี้นะครับ รถเป็นสีขาวนะฮะ ไม่ รถไม่ได้เป็นสีดำแล้วแรปขาวนะ รถเป็นสีดำ แต่ว่าเราแรปหลังคาเพื่อให้มัน ไอ้รถเป็นสีขาว เพื่อแล้วเราก็แรปหลังคาให้มันเป็นสีดำนะครับ เพื่อให้มีความตัดกันหน่อย เขาเรียกว่าโทนแพนด้าเนาะ feel feel แพนด้านะครับ ก็ขาวตัดดำก็ดูสวยดีนะฮะ นะครับผม และทีนี้นะครับ ด้านหลังของ Everest นะครับ ที่เป็นจุดเด่นทำให้รถคันนี้มี feeling ที่ดีนะครับ ก็คือช่วงล่าง เขาใส่ช่วงล่างมาเป็นวัดลิงก์นะครับ มีจุดยึดทั้งหมด หก จุดนะฮะ ทำให้คอยดึงรถนะครับ ให้ติดกับพื้นถนนมากที่สุด ลดอาการโคลงเคง ลดการลอยตัวของตัวรถเนี่ย ในกรณีที่เราวิ่งมาเข้าโค้งหรือขึ้นเนินอะไรพวกนี้นะฮะ ตัววัดลิงก์เนี่ยเขาจะคอยดึงรถไว้ให้รถเนี่ยมีการ ลอยตัวน้อยที่สุดนั่นเองนะครับผม แล้วก็ เก็บรอยต่อสะพานได้ดีนะครับ มันจะแน่นมากนะฮะ ผมพาลูกค้าไป test มาเมื่อวาน ลูกค้าบอกว่าเฮ้ยมันแน่น มันแน่นมากนะครับ ก็ แต่ลูกค้าก็ไม่อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ อาจจะไม่เชื่อผมนะ ไม่เป็นไร ลูกค้าบอกมาอย่างนั้น ผมก็เลยบอกต่อนะฮะ ด้านหลังนะครับ ไฟท้าย ของ Everest ก็จะเป็นลวดทรงแบบนี้ แค่ตรงนี้นะ แค่ตรงนี้นะครับ แค่ตรงนี้มานะครับ ก็จะเป็นของเดิม Everest เนาะ ไฟ signature เขานะฮะ แต่ทีนี้คันนี้ก็เพิ่มเติมตรงตัวคำว่า อักษร Everest ตรงนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ Platinum อ่ะ มันจะเป็นคำว่า Platinum อยู่ข้างในนี้ แต่ว่าลูกค้าอยากได้ที่มันเป็นไฟนะครับ มันก็จะมีตอนนี้มันก็เลยจะมีแค่คำว่า Everest เนาะ มันจะติดในของ ไฟเบรก ไฟถอยนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะ ส่วนบนนี้ โอเค ติดตลอด ก็จะเป็นไฟเส้นแบบแนว Cayenne แนว Porsche นะครับผม นะ ถือว่าสวย ทำมาสวยนะครับ ด้านหลังก็ เป็นชุด Victor นะครับ ก็แล้วแต่ถ้าเราอยากเลือกชุดอื่นมันก็จะเป็นลายอื่นนะครับ อ่ะ มาดูข้างในกันนิดนึง นะฮะ คันนี้เดี๋ยวจะไปส่งพรุ่งนี้เช้าขึ้นสไลด์ไปโคราชนะครับ โคราช นะ ไม่ขับเองหรอก เพราะว่าซื้อแพลตินัมทั้งที เราก็สไลด์ให้ลูกค้านะครับ อ่ะ นี่ภายในนะครับ ตั้งแต่แถวสองจนถึงแถวสามเราสามารถพับเรียบได้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถวางของได้นะฮะ เป็นเขาเรียกว่า แปดสิบ องศาเลย ไม่ใช่สิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ หายไปต้องร้อยหนึ่ง <laughs> นะฮะ ทำให้เราสามารถนอนได้ปูที่นอนนอน พักผ่อนแคมปิ้งอะไรพวกนี้ท่องเที่ยว ส่วนตัวเนี่ยได้เลยนะครับ วางของก็ง่าย วางจักรยาน ใส่ rack จักรยานก็ง่าย ไม่ต้องกลัวจักรยานมันจะโยกไปโยกมานะฮะ ถือว่าทำออกมาดีนะครับกับ ตัวเบาะนะครับผมแล้วก็ห้องโดยสารจุของได้เยอะนะครับ ก็เยอะจริงนะฮะแล้วก็ตัวกันหนีบเนี่ยนะครับ ของฝาท้ายเนาะตัวกันหนีบนะครับ คือ ข้อดีของเขามันเบานะครับ มันไม่ต้องคอย กดแรงคือเพราะว่าอย่างบางค่ายเนี่ย มันจะต้องมีการ หนีบประมาณนึงเลยอ่ะถึงจะตีกลับนะครับ แต่อันเนี้ยมันปลอดภัยกับเด็กๆเนาะเพราะว่าอย่างในกรณีถ้าเป็นมือเราๆเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้ามันเป็นแบบแขนเด็กเด็กเล็กเด็กน้อยเนี่ยนะครับที่เขามีกระดูกที่อ่อน อันเนี้ยก็สามารถ save เด็กน้อยๆได้นะครับอ่ะข้อดีของฝาท้ายไฟฟ้าที่มีกันหนีบนะครับ มาดูภายในกันนะฮะโอ้ลืมท่อลืมท่อท่อนะครับเป็น Akrapovic นะครับ นี่ คือแพลตินัมเนี่ยเขาใส่ปลายคาร์บอนที่เป็น เอช เค เอส ไม่ได้ นะครับ Akrapovic เลย Akrapovic ไปเลยนะครับแพงกว่านะฮะแล้วก็ดีกว่าเพราะกว่าเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูทีนึงโอ้อันนี้สตาร์ทบ่อยมากนะครับอ่ะ อ่ะมาฟังเสียงนะครับ ก็เป็นไงครับเสียง ไม่ โวยวายดูดี feel แบบสี่สูบ Super Four สมัยก่อนอ่ะมันจะ คือไม่รำคาญเพื่อนบ้านนั่นเองนะครับแล้วก็ยังสวยแล้วก็ดูมีราคาด้วยนะครับในตัวท่อที่เป็น Akrapovic เนาะอ่ะมาภายในกันนะครับ แพลตินัมเนี่ยสิ่งที่ชูโรงของเขาเลยก็คือ เบาะไฟฟ้า สิบทิศทางมันเพิ่มตัว ตัวชันชันเข่าเข้ามานะครับ ตัวชันเข่าเข้ามาแล้วก็ Welcome Seat นะครับ เหมือน Welcome Drink เลยนะฮะถ้าเราไปเที่ยวโรงแรมมันก็จะมีคนคอยต้อนรับเอาน้ำมาให้แต่อันนี้เราเปิดประตูปุ๊บเขาก็คอยสไลด์เบาะไปให้เรา นะครับ พอเรากดสตาร์ทรถเบาะมันก็จะกลับไปที่ จุดที่เรา save ไว้นะฮะ มี Memory Seat นะมี Memory Seat ใน Platinum นะครับนี่ สามตำแหน่ง ลูก ภรรยาและตัว คุณสามี สามารถใช้ร่วมกันได้หมดเลยนะครับ save ไว้ระยะใครระยะมันนะฮะไม่ต้องทะเลาะกันว่าเอ้ยใครปรับเบาะฉันวะนะครับ save ไว้เลยนะครับผมอ่ะภายในเบาะนะครับ ยังไม่หมด มี ตัวทำอุณหภูมิร้อนอุณหภูมิเย็นอยู่ในในเบาะด้วยนะครับ ตอนนี้อากาศร้อนนะฮะใครขึ้นรถมาตูดก้นเปียกแล้วกันนะครับ สามารถปรับอุณหภูมิที่เบาะให้เขามีลมเย็นเป่าออกมานะครับได้นะฮะอันนี้ก็เป็นข้อดีเนาะนะครับผม หรือใครหนาวก็สามารถปรับให้มันอุ่นได้นะครับในตัวเบาะนะฮะอ่ะตั้งแต่ตัวเขาเรียกว่าที่นั่งจนถึงพนักพิงนะครับ ปรับได้เหมือนกันทั้งคู่หน้าเลยนะครับผมอ่ะมาดูข้างในนะพวงมาลัยนะครับเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วเนาะเบาเบานะครับ มันเบาแต่ที่ผมหักไม่ได้คือเราไม่ได้สตาร์ทรถนะครับพวงมาลัยล็อกนะฮะนะผมก็แต่พวงมาลัยมันเบาเนาะไม่ว่าเราจะแต่งล้อใหญ่ล้อโตขนาดไหนยางหนาขนาดไหนนะครับพวงมาลัยเขาเบามาก ผู้หญิงตัวเล็กขับได้นะครับ แขนเล็กแขนน้อย ตัวบอบบางขับได้เลยนะครับคันนี้นะฮะนะครับผมจบสุดแล้วนะครับพวงมาลัยก็สามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเปิด Adaptive Cruise Control ได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับตั้งความเร็วล็อกความเร็วเซตระยะห่างได้ที่พวงมาลัยตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะนะครับมาทีนี้หน้าจอละนะครับผมหน้าจอหลังพวงมาลัยเป็นหน้าจอใหญ่เป็นดิจิตอลนะครับ คือเราสามารถเลือกได้ว่าอยากให้เขาโชว์อะไรเนาะอันเนี้ยมันโชว์อยู่ที่ตรงตัวแรงดันลมยางนะครับ เห็นไหมก็จะมีบอกว่าตอนนี้ล้อแต่ละล้อเนี่ยมีลมยางเท่าไหร่นะครับผมมันก็บวกลบประมาณนี้บวกลบหนึ่งบวกลบสองนะครับผมไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะครับนะฮะแล้วก็สามารถดูได้นะครับ ข้อมูลเครื่องยนต์อุณหภาพเครื่องยนต์คุณภาพน้ำมันเครื่องเราเช็คได้หมดเลยนะครับ AdBlue หมดหรือยังนะครับเขาบอกว่าไม่ต้องเติมแสดงว่ายังไม่หมดนะฮะอ่ะวิ่งได้กี่โลหนึ่งหมื่นกิโลนะครับ อันนี้มันจะบวกลบขึ้นตามการขับขี่ของเรานะครับนะฮะอ่ะมีอะไรอีก กลับไปที่หน้าจอปกติสิอันนี้มีระบบนำทางด้วยมีระบบนำทางที่มันจะแสดงหน้าจอบนนี้นะครับ แต่มันจะขึ้นว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไปแบบนี้นะครับ มันจะไม่ได้ขึ้นเป็น map เลยนะมันก็จะล้ำเกินไปนะครับ ถ้าจะขึ้น map เราต้องไปดูที่หน้าจอกลางนะครับผมนะอ่ะดูต่อนะครับ นี่หน้าหลักๆ เราก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะฮะข้อมูลการเดินทางนะครับ น้ำมันใช้ยังไงนะครับ กี่กิโลลิตรนะแต่ตอนนี้มันเป็นร้อยกิโลใช้กี่ลิตรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแก้ให้นะฮะเดี๋ยวลูกค้าจะบอกว่าเอ้ยอะไรวะนะครับอ่าสตาร์ทรถนะครับ วิธีการแก้นะฮะเรามาที่หน้าจอกลางนะครับ เรากดที่รูปรถนะฮะแล้วเราไปที่ ตั้งค่าทั่วไปนะครับ แล้วก็จะดูตรงนี้หน่วยวัดลมหน่วยอะไรนะระยะทางเออไม่ใช่ลมยางนะครับ หน่วยระยะทาง มันขึ้นที่หนึ่งร้อย K K M กับ L นะครับ เราเปลี่ยนให้เป็น เค เอ็ม เค เอ็ม แอล เนาะก็เป็นกี่กิโลเมตรลิตรเลยนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนได้เยอะแยะทั้งภาษานะครับ ภาษาก็มีอังกฤษกับไทยนะครับ อุณหภูมิเปลี่ยนได้ลมยาง พี เอส ไอ นะครับ ตั้งแล้วเนาะเสียงเตือนหน้าจอสัมผัสเสียงตึ๊ดๆเนี่ยเปิดแล้วนะครับ แล้วก็ ระบบตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ คือเดินเบา สามสิบ นาที ก็คือสตาร์ทรถแบบนี้แหละ จอดนิ่งๆ ได้สูงสุด สามสิบ นาที ถ้าเราอยากจอดนานกว่านั้นนะครับ เราก็เข้ามาปิดที่ตรงนี้นะฮะนะ แล้วก็ตรงควบคุมก็จะมีออโต้โฮนะครับ แล้วก็โหมดออฟโรดเนาะซึ่งต้องบอกก่อนว่า ตัวออโต้โฮนะฮะผมจะไม่แนะนำให้ใช้กับรถที่ทำเบรกมานะครับ เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่า กรณีที่เราใช้ออโต้โฮนะฮะ ตัวเบรกอะครับ ตัวเบรกไฟฟ้าเนี่ยเขาจะคอยเขาจะจับจับกับจานเบรกตลอดนะครับ ตัวผ้าเบรกจะจับกับจานเบรกตลอดจะเลียไว้ตลอดทำให้ผ้าเบรกมันหมดเร็วพอมันหมดเร็วปุ๊บมันจะเกิดการไฟโชว์ ทีนี้ลูกค้าก็ตกใจแล้วว่าเป็นอะไรนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ ถ้าทำเบรกมาก็ไม่แนะนำให้ใช้ออโต้โฮเนาะนะครับผมซึ่งออโต้โฮก็คือระบบที่ทำให้เราขับไปติดไฟแดงนะครับ แล้วก็เหยียบเบรกให้สุดนะครับออโต้โฮทำงาน เราไม่ต้องเหยียบเบรกค้าง โดยที่เรายังเข้าเกียร์เกียร์ D อยู่นะครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ เราไม่ต้องเหยียบเบรก ถ้าออโต้ทำงานนะครับ เราสามารถจอดติดไฟแดงได้เลยนะครับ แล้วเราก็แตะคันเร่งเพื่อให้รถเดินหน้าต่อได้นะครับ อ่านี่คือออโต้โฮเนาะนะฮะอ่ะทีนี้สำคัญนะครับ โหมดการขับขี่ หก โหมดของ Platinum นะครับ แต่สิ่งที่ชูของเครื่อง วี หก นะครับ คือ โฟร์ เอ นะครับ ตรงนี้ โฟร์ เอ ไอ้ ทู เอช โฟร์ เอช โฟร์ แอล เนี่ย เราหลาย ๆ ท่านอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ โฟร์ เอ เนี่ย คือการคำนวณการจ่ายแรงไปแต่ละล้อเนี่ย ในกรณีที่เราขับขับสี่อ่ะ ต้องบอกก่อนว่ารถขับสี่เนี่ย มันจะเกิดการตึง ๆ หรือว่าแบบเลี้ยวไม่ไปในกรณีที่เรากดกด สี่ เอช ไว้นะครับ แล้วเราไป ยูเทิร์นเนี่ย รถมันจะไม่ไปนะครับ เหยียบยังไงมันก็จะมันต้องเหยียบแรงหน่อยรถมันถึงจะมีการเคลื่อนครับ เพราะว่าตัวตัวเพลามันล็อกนะครับ ตัวเพลามันล็อกนะ แต่ทีนี้ถ้าเรามี สี่ เอ นะครับ เรากด สี่ เอ ปุ๊บเนี่ย รถมันจะคำนวณให้เลยว่าตอนนี้ต้องขับ สี่ หรือขับ สอง นะครับ มันจะอัจฉริยะของมันเองเลยนะฮะนะครับผม เพราะว่าถ้าคนที่เคยขับรถเป็นสี่คูณสี่มาก่อนเนี่ย ถ้าคนสี่คูณสองเนี่ยอาจจะอาจจะไม่อาจจะยังไม่รู้เนาะนะครับ ก็ถ้าเป็นสี่คูณสี่มาก่อนเนี่ยแล้วเรามันขับสี่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับ เวลาเราเลี้ยวหรือเข้าโค้งเนี่ย มันจะเกิดเขาเรียกว่าล้อมันจะมีการตะกุยตะกุยนะครับ มันจะมีการตะกุยตะกุย จนแบบรถเหมือนรถตูดสะบัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นั่นแหละ คือมันเป็นขับสี่ตลอดเวลานะครับ แต่ Ford ก็เลยทำเป็นขับสี่ขับสองมาก่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะสบายมากยิ่งขึ้นคือทำ สี่ เอ มาให้ สี่ เอ แบบอัตโนมัตินะ ก็คือเขาจะที่บอกไปเมื่อกี้เนาะว่าคำนวณเองว่าตอนนี้ต้องขับสี่หรือตอนนี้ต้องขับสองเลี้ยวโค้งนี้ เราต้องส่งล้อไปส่งแรงไปที่ล้อนี้เท่าไหร่ ยูเทิร์นนี้ส่งแรงไปที่ล้อหน้าเท่าไหร่ล้อหลังเท่าไหร่ โฟร์ เอ จัดการให้หมดเลยนะครับ จบในคันเดียว สอง ล้านจบทุกการขับขี่ทุกระบบความปลอดภัยนะฮะ แล้วก็มี Auto Start Stop นี่ก็เป็นตัว Eco เนาะนะ เพราะว่ามาตรฐาน Euro ไฟว์ นะครับ มาตรฐาน Euro ไฟว์ จะต้องมีพวกนี้เข้ามาควบคุมนะ เพื่อที่จะให้มันไม่ส่งไอเสียออกมานะครับ เป็น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้เรานั่นเองนะฮะ ก็ต้องควบคุม แต่ว่าทาง Ford นะครับ ก็มีการเอาสาร AdBlue เข้ามา เข้ามาในการทำลายตัวเขม่าที่เกิดจากเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับ ก็ ก็ถือว่าดีนะครับผมนะฮะ เหมือนตอนเนี้ยที่ผมจอดสตาร์ทเครื่องเนี่ย เราถ้าผมไปจอดที่โรงเรียน ไปรอรับลูกที่โรงเรียนนะครับ ก็สามารถจอดได้ ไม่มีกลิ่นควันกลิ่นเหม็นออกมาเลยนะครับ ต้องยอมรับว่าเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย เป็นเครื่องยนต์ที่มีการเผาไหม้กลิ่นเหม็นมากที่สุดแล้วนะครับ นะฮะ เพราะว่าล่าสุดผมไปจอดออกบูธที่ห้างห้างหนึ่งแล้วเราแบตหมด เราก็มีการจัมแบตแล้วก็สตาร์ททิ้งไว้สามสิบนาทีห้างเขาให้ชาร์จนะครับ ห้างเขาให้ชาร์จไอ้ห้างเขาให้สตาร์ทนะครับ เพราะว่ามันไม่ส่งกลิ่นเหม็นกลิ่นควันออกมาเลยนะครับลูกค้าก็เดินมาตกใจเอ้ยน้องสตาร์ทได้ยังไงนะครับทำไมถึงสตาร์ทได้แล้วก็สตาร์ทแล้วไม่เหม็นจริงด้วยนะครับ นี่ก็เป็นข้อดีของการที่ผ่านมาตรฐาน Euro ไฟว์ เติม AdBlue อะไรพวกนี้นะฮะนะครับผมอ่ะโหมดออฟโรดตรงนี้นะครับในนี้ลูกค้าก็สงสัยว่ามันเป็นอย่างไรเนาะโหมดออฟโรดฉับพลันปุ๊บกดปุ๊บหน้าจอมันจะเปลี่ยนนะครับ มันก็จะมีตรงนี้เพิ่มเข้ามานะฮะ diff lock นะครับ diff lock หลังนะฮะเอาไว้ตะกุยเวลาเราตกหลุมตกหล่มนะครับ แต่แน่นอนว่าคือหลายๆท่านอาจจะอยากได้รถขับสี่เพื่อที่จะเอาไว้ไปไว้แบบขึ้นเขาลงห้วยอะไรพวกนี้นะครับ ในกรณีนี้รถขับสองของ Ford นะครับ สามารถขึ้นเขาได้นะครับ ขึ้นภูทับเบิกได้ไปปีล็อกไปอ่างขางได้หมดเลยนะครับ แต่สิ่งที่จะต้องใช้ขับสี่นะครับ คือการที่รถเนี่ยตกหลุมตกหล่มล้อข้างใดข้างหนึ่งมันจม หรือทางอันนั้นมันแบบออฟโรดจัดๆนะครับ อย่างเช่นพวกผาระเบิดผาตัดอะไรพวกนี้นะครับ อันนั้นอ่ะโอเคขับสี่ได้ใช้แน่นอนนะครับ ขับสองมันไปไม่ได้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าถ้าทางขึ้นภูทับเบิกทั่วไปที่มันเป็นเนินชันๆอะไรพวกนี้นะครับ Ford ไปได้ทุกคันนะครับ Ford ไปได้ทุกคัน เครื่อง สองจุดศูนย์ เทอร์โบเดี่ยว เทอร์โบคู่ ไปได้หมดเลยนะครับ ไปได้อยู่แล้วนะฮะ นะครับผมก็ไปมาหลายภูเขาแล้วนะครับ ก็เลยบอกว่าอ่ะ ขับสองก็ก็ถือว่าใช้ได้ ขับสี่มีขับสี่ไว้ก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการลากนู่นลากนี่นะครับผมอ่านี่ประมาณนี้นะครับผมการตกแต่งภายในนะครับ Ambient Light จริงๆตัว Ambient Light เนี่ยมันมีประโยชน์มากนะครับ ไม่ใช่ว่าติดแค่สวยเนาะ คือเราลองดู Ambient Light เขาจะเอาไว้ในจุดที่ มีการจุดที่มันจะต้อง วางของ นะเนี่ยมันก็จะเห็นปุ่มปุ่มกดนะครับ ว่าเออตรงนี้มีปุ่มกดนะ นะเผื่อบางทีถ้าเกิดมันมืดๆนะครับ มันจะมองไม่เห็น แล้วก็ ตรงนี้นะครับทำไมต้องมี Ambient Light ตรงนี้ เพราะว่า เห็นไหมครับ ตรงนี้เขาจะเป็นจุดเสียบ ยู เอส บี เพราะว่า ยู เอส บี Ford เนี่ยมันรูค่อนข้างเล็กนะ จริงๆมันรูปกติแหละ แต่มันอยู่ในจุดที่แบบตาเรามองไม่เห็นนะครับ แล้วก็จะต้องมีไฟเข้ามาช่วยนะฮะนี่นะครับผมแล้วก็มี wireless charge รวมถึงตรงนี้นะครับ เล็กๆเนี่ย เล็กๆเนี่ยเพื่อที่ให้เห็นก้านไฟเลี้ยว ก้านปัดน้ำฝนนะครับ มีทั้งสองข้างเลยนะฮะนี่นะครับ แล้วก็ จะส่องให้เห็นที่เปิดประตูด้วยนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ต้องการรถยนต์ Ford นะครับไม่ว่าจะเป็น Everest หรือว่ารถกระบะ Ranger Raptor ต่างๆ ที่พร้อมแต่งจบจากโชว์รูมไม่ต้องเสียเวลา หาเงินไปแต่งเองข้างนอกนะครับ เบอร์ด้านล่าง Art fordinside นะครับผมสามารถโทรเข้ามาและแอดไลน์ได้วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ